เอาลอตเตอรี่เฮ็ดโรงทานบ่ครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะ
ว่าว่าจะ
ผมกลัวอย่างเดียวเดี๋ยวต้องมาเซ็นชื่อกันหรือเปล่าเหมือนกับคดีจองหวยกันหรือเปล่า
อันนี้คือ ทนาย สมคิดนะคะ
นะ เดี๋ยวรอวันที่หกกันละกันพอดี
ครับ
อาจจะซื้อหลายๆใบมามาแจกเสี่ยงโชคเผื่อมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแถวนี้
อืมโอ้โหนะครับ
อ่า
ถ้าถูกแล้วคงจะดังระเบิดเลยนะคะ
ไม่ก็เล่นเกมไงครับวันนี้
เล่นเกมเล่นเกมไปเลย
เอาลอตเตอรี่ไปเลย วัดดวงเอา มีแผงเดียวอ่ะที่เนี่ย
มีลุงมนแหม
อ๋อ
อืม
โอ้ย ผมซื้อขาตั้งแบบนี้แล้วนะครับเตรียมเป็นรางวัลให้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ไฟอะไรทุกอย่างนะไฟเวลากลางคืน
ที่อยู่ตรงหน้านี่เหรอ
ไฟสี่เหลี่ยมแล้วก็มี power bank
โอ้เป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับเป็นชุดเป็นชุด
แล้วก็มีอะไรวะ
โอ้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 
แล้วก็มีอะไรแบบที่ตั้งธรรมดาแบบแจกเล่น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 เกมธรรมดาเวลาเราตั้งเล่นอย่างเงี้ยนั่งเล่นธรรมดา
อ๋อครับผม มีเอ่อการเล่นหลายอย่างการส่วนมากจะจับฉลากเนาะ
มีพระด้วย
โอเคครับพี่ชอบเลยครับ
มีวัตถุมงคลด้วย นะ เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะลองหาอะไรมาร่วมสนุกกัน
ครับ
เดี๋ยวมีคนจะหาว่าผมร่ำรวยปกติเปล่าครับเนี่ย ผู้กองอยู่แล้วเดี๋ยวนะ ครับพี่ เอาเลยพี่ออกออกไลฟ์สดอยู่เลยพี่คุยกับผมเนี่ย ว่ามีเรื่องอะไรเรื่องนั้นใช่ไหม มีอะไรพี่
ทนายจะจองเรื่อง จองเรื่อง